จ้า พ่อ เอาเพลงจ๋า ป๊าป๊าเหรอลูก เรียกป๊าป๊าเหรอ
ครับ
โอ้ย เอาสวัสดี ทุจ้าพ่องามๆ ก่อน ทุจ้าพ่องามๆ ก่อน เอาสองมือเร็วๆ เอาสองมือเร็ว เอา มันใช้แทนมือได้ด้วยเหรอลูก จ้า โอ้ย คนเก่งของพ่อ นี่แหละคนเก่งเนาะ คนน่ะ โอ้ย เอาขามาแทนมือเลยเนาะ จ้า เอาขาแทนมือเลยลูก จ้าติ อ่ะ จุ๊บหน่อย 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 อ่ะ จุ๊บหน่อย
พ่อแบบรักพ่อยังไง
จุ๊บ
รักพ่อไง โอ้ย ปวดอะ โอ้
โอ้ย จุ๊บจุ๊บ
ปวดอะ โอ้ย ยกให้เลย
กำลังจะนอนใช่ไหม
หอมเลย หอม
เอา หลับไปเลย